ตกใจตกใจครับ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบโรคนี้อะไรเงี้ยครับแบงค์คิดแค่ว่านอนน้อยพักผ่อนน้อยมีวูบวาบอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าพอรู้ก็ใจหายเหมือนกันแหละเพราะว่าเราก็แบงค์ก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นโรคแบบนี้ครับก็ให้กำลังใจกันปัญหาสุขภาพมันสำคัญครับถ้าเราร่างกายเราไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็ทำการรักษาถ้าฝืนไปมันก็ไม่ดีต่อตัวพี่อรชรนะครับส่วนผลงานด้านหน้าเวทีไม่กระทบครับเพราะว่าเราก็มีศิลปินหลายๆคนช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเขาก็สะสมมาเรื่อยๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบเนื้องอก ก็ดีแล้วครับที่เขาตัดสินใจไปตรวจ ดีกว่าแบบเป็นเยอะแล้วมันจะรักษาไม่ทันเที่ยวที่พี่ชอนบอกคือเป็นก้อนเนื้อเล็กๆตอนนี้ยังผ่าไม่ได้แต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นถึงจะสามารถผ่าได้ก็น่าจะมีการกินยาแล้วก็ไปตรวจเช็คเรื่อยๆครับแล้วก็น่าต้องนอนให้เยอะๆคือแบงค์รู้นะว่าพี่ชอนเป็นคนกลัวเขากลัวเนาะใครก็กลัวรู้ว่าเป็นโรคแบบนี้ก็เสียกำลังใจแต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองกำลังใจสำคัญครับ